คลิปนี้ขอรีวิวและแนะนำรถยนต์กระบะ 4 Win ซึ่งก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสภาพแบบนี้หาได้ยากมากแล้วนะครับ รถสภาพเดิมๆ สติกเกอร์ที่ติดอยู่กับรถคันนี้ทุกชิ้นเป็นสติกเกอร์เดิมจากโรงงานทั้งหมด สีสันเป็นสีเดิมๆประมาณ 80% นะครับ มีเก็บริ้วรอยมาบ้างเล็กๆน้อยๆ ตามปีตามการใช้งาน ใครที่กำลังมองหารถแบบนี้เอาไว้ใช้งานเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนขับขึ้นเขา ก็กดบันทึกกดติดตามกดแชร์เอาไว้ก่อนได้เลยนะครับ คันนี้ Toyota Hilux Tiger 3.0D 4 Win นะครับ กระบะแคปขับเคลื่อน 4 ล้อ รายละเอียดภายนอกอุปกรณ์ต่างๆ ยังอยู่ครบทุกชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบันไดข้าง กันชนท้าย พวกนี้เป็นของเดิมทั้งหมด ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมขนาด 15 นิ้วนะครับ ล้อคู่หน้าก็ติดตั้งฟรีล็อกมาแล้ว ส่วนที่กระบะหลังนะครับ ด้านบนก็จะมีพื้นปูกระบะแม็กไลเนอร์ซึ่งก็เป็นของเดิมติดมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ สภาพของพื้นปูเนี่ยก็สภาพดีมากนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักบรรทุกหนัก ตะเข็บ2ฝั่งเดิมๆ พื้นกระบะไม่มีผุลอนสวยมากๆนะครับ ใต้ท้องและคัสซีก็สะอาดสะอ้าน ไม่มีผุ ไม่มีสนิม ไม่มีดินแดงนะครับ รถใช้งานในเมือง ส่วนภายในก็เป็นเบาะผ้าสีเทาของเดิมนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ สภาพไม่ช้ำไม่โทรมแล้วก็สะอาดมากๆ พวงมาลัยก็เป็นของเดิมนะครับ คอนโซลสวย ช่องแอร์สวย อุปกรณ์ภายในไม่มีชำรุด ไม่มีแตกหัก แผงประตูสภาพก็ยังค่อนข้างสวยอยู่นะครับ หุ้มด้วยผ้าลายเดียวกับเบาะ ไม่เคยมีการเจาะใส่ลำโพงใส่เครื่องเสียง เบาะแคปด้านหลังก็สภาพเรียบร้อยไม่มีขาด ส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรหัส 5L 3,000 cc เครื่องเดิมๆไม่เคยมีการทำเครื่องปรับเครื่องนะครับ เสียงเครื่องนิ่ม เสียงเพราะมาก ไม่มีควัน ไม่มีไอออกมาจากก้านวัดนะครับ เครื่องแน่นๆ ความร้อนปกติ เลขไมล์ก็วิ่งไป 210,000 กว่ากิโลเมตร ห้องเครื่องก็สภาพสวยเดิมนะครับ น็อตไม่ขยับ รับประกันว่ารถคันนี้หน้าหลังไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ คานหน้าเดิมตัวเลขอยู่ครบ สติกเกอร์อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่คานหน้าหรือบริเวณภายในห้องเครื่อง รวมถึงฝากระโปรงหน้า อุปกรณ์ภายในก็ใช้งานได้ครบนะครับ ระบบแอร์เย็นเพลงเพราะกระจกหน้าต่างขึ้นลงได้ครบ กระจกมองข้างก็ปรับเลนได้ด้วยระบบไฟฟ้า และที่สำคัญระบบขับเคลื่อน4ล้อหรือว่าเกียร์ 4 ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4 High 4 Low เมื่อเข้าแล้วไฟก็จะโชว์ปกติ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหัวเพลาไม่มีเสียงดัง โดยรวมก็ถือว่ารถคันนี้ตัวถังบางเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เครื่องยนต์ดีมากขับทางไกลได้เกียร์ 4 ก็ใช้งานได้ครบใช้งานได้จริงครับ ส่วนราคาค่าตัวของรถคันนี้ผมขออนุญาตตั้งเอาไว้ที่ 239,000 ใครที่กำลังหารถแบบนี้เอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนก็สามารถสอบถามรายละเอียดและนัดดูรถได้ทุกวันนะครับ พิกัดอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 กรุงเทพมหานคร รถภาษีไม่ขาดเล่มทะเบียนเอกสารถูกต้องครบถ้วน ส่วนรายละเอียดอื่นๆและช่องทางการติดต่อผมขอใส่ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ